สวัสดีครับเพื่อนๆครับมื้อนี้มีร้านเปิดใหม่มาแนะนำ สำหรับพิกัดร้านนี้ก็อยู่ที่ อยู่ไสก่อนนะอยู่บ้าน
ของแต่น่าสำราญ
ขอนแต้นาสำราญนะครับก็สิเป็นตรงโค้ง
ตรงโค้ง โค้งขอนแต้
ขอนแต้นาสำราญตรงนี้นะครับ
จะถ่ายขอนแต้เลย
เนี่ยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงโค้งทางเขาวัดครับผมเป็นทางนี้ไปปางกู ครับผมทางนี้ไปปางกู
ถูกที่นี่ถูกหมด
แต่ว่าเส้นนี้มาจากวังหินครับผม
เตี๋ยว 30 บาทลาบก้อย50
ขายหยังแหน่เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมตัวนี้ก็มีหยังครับมีก๋วยเตี๋ยวเนาะ
มีก๋วยเตี๋ยว มีส้มตำ
นี่
ครับ
มีไก่ย่าง
แม่ค้าครับ
มีลูกชิ้นนึ่ง
ครับผมก็มี
มีต้ม ต้มแซ่บ
มีไก่
แซ่บ
ตัวนี้เป็นลูกชิ้น หนึ่งโอ้เป็นตาแซ่บของเพิ่นครับ ลูกชิ้นหนึ่ง
ขายถูก
ลูกชิ้นหนึ่งตัวนี้เพิ่นย่างไก่เนาะตัวนั้นหยังสิย่างปลาบ่
อ่า บอป้า
ย่างกินเองบ่
กินเอง
บ่ว่าแต่ย่างขายติ
<laughs>
ย่าง
มีหยังแหน่ก่อนนะ
ไป
มี
มีก๋วยเตี๋ยว มีส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวลูกชิ้น
ต้มแซ่บ
แล้วก็
ลาบก้อยมีบ่
ลาบก้อย
ต้มแซ่บ
มีลาบมีก้อย มีต้มนำบ่หรือจั่งใด
เออไม่ต้ม
มีหมดมี
บ่ต้มเป็นต้มเนื้อบ่
ต้มเนื้อ
ต้มเนื้อ
อ๋อ
ต้มเนื้อที่ มื้อนี้บ่ทันได้ไปเอา
เอาบ่
50 บาทเลือด
เดี๋ยวสิเอา
อ๋อโอ้มี
ส้มตำมี
ขายถูก
ใส่หอยพร้อม
ใส่หอย
อ๋อ นี่ก็เป็นตาแซ่บเลยครับ
ขายบ่แพงส้มตำ20ก๋วยเตี๋ยว
โอ้
ส้มตำ20 ก๋วยเตี๋ยว30
30 ไก่ย่าง10 บาท
แม่นอยู่ไม้10 บาทก็ไม้บ่น้อยเดะนี่ไม้นี่ครับพอกินอยู่
อันนี้ตูดไก่
ตูด
แบบโครงก็มีแต่วันนี้ไม่ได้ไป
ตูดไก่แต่ว่าแบบ
ต้มลาบก็50เลือด ไม่เอา
ไส้กรอกก็มีไส้กรอกก็10 บาท
ใส่กรอกย่างไม้ละ10 บาท
สนใจเชิญได้นะคะ
สำหรับท่านใดที่แวะไปแวะมานะครับผ่านมาทางอำเภอบางกูนะครับตอนนี้ก็
เพิ่งเปิดใหม่
ทางร้านเพิ่นก็เพิ่งเปิดใหม่ได้บ่
ไม่ติดป้ายไม่มีการติดป้ายไม่มีการโฆษณา
จักมื้อ แม่นครับก็เป็นอยู่นี่ก็เป็นร้านขายของชำขนาดเล็กนะครับก็เพิ่นก็เปิดร้านขาย
ชุมชน
ขายของ เปิดร้านขายกับข้าวนำ ก็หาได้ขาย ก็เป็นทางสัญจรไปมาครับก็ไปมาสะดวก บ่ยากครับท่านใดที่แวะไปแวะมานะครับก็เชิญได้พิกัดที่บ้านขอนแต้นาสำราญเนาะ
จ้า
พิกัดที่บ้านขอนแต้นาสำราญ คือปากทางเข้าบ้านขอนแต้นาสำราญหรอว่าไป
สำโรงปราสาท
ตำบลสำโรงปราสาทอำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษเด้อ
นั่นแหละ
ก็เครื่องดื่มอิหยังก็มีพร้อมครับผมเหล้าเบียร์ก็มีเนาะ
มีหมด มีเพียบ
เหล้าเบียร์ก็มีผู้ใดที่
มีพร้อมเหล้าสงเหล้าสีมีหมด
เดินทางมาแล้วหันเมื่อยอยากพักผ่อนอยากหยังก็มาฮอดบ่อนโค้งบ่อนนี้นะครับตรงสะพานตรงนี้เลยจากอำเภอวังหินมาสิไปปางกูเป็นทางผ่านครับ
โต๊ะมีนั่ง
ตรงจุดบริเวณตรงโค้งนี่เป็นทางเขาบ้านขอนแต้นาสำราญตรงเขาวัดพอดี
สองโต๊ะได้ไปสองโต๊ะได้
นะครับ อ๋อ มีโต๊ะด้วย ทางนู้นก็มีโต๊ะมีอะไรด้วยเนาะ
มีหมดแล้ว
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาแนะนำนะครับร้านค้าเปิดใหม่ก็จะได้ท่านใดที่แวะไปแวะมา ก็เชิญได้นะครับเด้อก็มีทุกอย่างตามที่แนะนำมาข้างต้นนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนจนกว่าสิได้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ได้คลิปแล้ว